สวัสดีจ้าหน่อยพากินเซ่บมาแล้วจ้าพี่มื้อนี้สิพามากินทุเรียนจ้ะเห็นเขากินเละๆลองเบิ่งดูว่าสิกินกับเขาได้บ่เขากินไปตามน่ะเซ่บนี่จ้ะซื้อมาเป็นกล่อง กล่องละแปดสิบบาทเนาะลองเบิ่งบ่ลองกินกับเขาเบิ่งดูว่าเละๆสิเซ่บบ่โอ้นี่จ้ะอืมอืมหวานอืมมาแต่ตัวก็กินเละมันหวาน เขาบ่กินคือจั่งบ้านเราเนาะกรอบนอกนุ่มในอืมเขากินเละๆอืมเซ่บดีจ้ะอืมหวานเละกล่องละแปดสิบบาทนี่เม็ดใหญ่ๆพูใหญ่ๆนี่จ้ะโอ้ว่าสิกินบ่เบิดดอกจ้ะเม็ดใหญ่มากเลย กินหลายบ่ดีอืมอืมอืมหวานอืมโอ้หวานอยู่จ้ะเซ่บแล้วแต่คนมักเนาะแล้วแต่คนมักอื้อฮือบางคนก็เฮ็ดขนมทุเรียนเละๆแบบนี้เนาะเฮ็ดขนมเซ่บอยู่จ้ะหวานเซ่บอืมโอ้เบาหวานสิขึ้นบ่น้อ <laughs> อือฮึ บ่ไหวบ่แล้วจ้ะ หวานใหญ่ เม็ดมาเลยเลย อืม กินบ่เบิดดอกจ้ะ ส่ำนี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาไวชิมไว กินบ่เบิด มันหลาย มันเม็ดใหญ่จ้ะ ส่ำนี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า